ครูบีเป็นครูสอนมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
20 ปี
20 ปีนานมาก
20 ปีแล้ว
แบบ burnout บ้างไหมคะ
เนอะมันพูดแล้วมันก็เหมือนเวอร์เนอะแต่ว่าไม่รู้สึกไม่เคยรู้สึกว่าแบบ ไม่อยากจะเจอนักเรียนไม่อยากออกไปไม่อยากสอนแล้วอะไรเงี้ยไม่เคยแต่มีแบบเหนื่อยมีอาจจะด้วยภาระนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยมีความเหนื่อยบ้างแต่ว่าเหนื่อยอะพักมันก็หายเหนื่อยกายอะแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวเงี้ยสอนเสร็จ3คลาสเดี๋ยวมันมีต่ออีกก็แวะนอนนิดนึงแป๊บนึงไปนู่นไปนี่เหนื่อยกายแป๊บเดียวก็หายแต่ว่า ไอ้คำว่า burn out เนี่ยบางทีมันไม่ได้เหนื่อยแค่กายอ่ะมันล้าไปหมดทั้งสภาพร่างกายจิตใจอย่างเงี้ยมันก็ยากที่จะแบบว่าสู้ขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่าถ้าถามบีบีไม่รู้สึกว่าเรา burn out จากอาชีพนี้เลย